เปิดวาร์ปสแตนอินพ่อเรือง-พ่อริดหล่อจับใจจนโซเชียลนั้นแห่ตามหาค่ะ ในวันนี้เรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ปังสมการรอคอยของเหล่าแฟนละครจริงๆสำหรับละครฟอร์มยักษ์พรหมลิขิตภาคต่อจากละครฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างบุพเพสันนิวาสโดยรอบนี้พระเอกอย่างโป๊บธนวัฒน์ก็รับไปเลยทีเดียวค่ะ 3 บทบาท ได้แก่พ่อเดชในวัยกลางคนและลูกชายฝาแฝดอย่างพ่อเรืองที่มีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่รวมถึงพ่อฤทธิ์แฝดน้องที่มีความขี้เล่นสนุกสนานแต่งานนี้ก็ต้องบอกค่ะว่าโป๊บนั้นกินขาดเอาอยู่หมดทุกบทบาททุกคาแรคเตอร์ถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างชัดเจนจนคนดูนั้นแอบเทใจไปให้กับพ่อเรืองทำเอาหนุ่มโป๊บนั้นแอบน้อยใจว่าคนแสดงเดียวกันแถมพ่อฤทธิ์ยังเป็นพระเอกอีกด้วยนะ ล่าสุดนั้นก็ทำเอาโซเชียลฮือฮากันอีกครั้งค่ะเมื่อมีผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำละครพรหมลิขิตตอนที่ 4 เป็นฉากที่พี่น้องแห่งบ้านวิสุทธิสาครกำลังพูดคุยทำข้อตกลงกันโดยฉากที่พ่อเรืองต้องเดินผ่านพ่อฤทธิ์ก็ต้องใช้นักแสดงแทนหรือสแตนอินในการเดินผ่านกลองแทนทว่าจังหวะที่สแตนอินพ่อเรืองเดินผ่านกลองก็ทำเอาแฟนละครกรี๊ดสนั่นค่ะเพราะโดนความหล่อของหนุ่มสแตนอินคนนี้โดนตกเขาเต็มๆจนเขานั้นขอวับกันรัวๆค่ะโดยสแตนอินสุดหล่อที่แฟนๆตามหานั้นก็คือกีตาร์วสวัสดิ์วีรกุลซึ่งรับบทเป็นสแตนให้กับหนุ่มโป๊บเป็นทั้งพ่อเรืองและพ่อฤทธิ์กันเลยทีเดียวแถมดีกรีของหนุ่มกีตาร์ก็ไม่ธรรมดาถึงจะเป็นเครื่องดนตรีสากลแต่ก็มีหัวใจรักความเป็นไทยเพราะหนุ่มกีตาร์นั้นเคยศึกษาคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาดนตรีศิลป์ไทยศึกษาแขนงวิชาดนตรีไทยที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนั้นหนุ่มกีตาร์ยังเป็น brand ambassador ให้กับบริษัททิพยประกันภัยงานนี้ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปทีเดียวค่ะ